สวัสดีครับแบงค์นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวป้ายยานะครับ ตัวคีย์บอร์ดใหม่ที่เพิ่งซื้อมากำลังเห่อของใหม่ก็เลยอยากจะเอามาอวดนะครับ จริงๆเป็นของที่วางขายมาสักพักแล้วนะครับ พอดีเพิ่งซื้อมาก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับเจ้า M-Audio Oxygen Pro Mini นะครับ เป็น mini controller นะครับที่มีขนาด 32 คีย์สามารถที่จะเอาไปที่ไหนก็ได้ พกพาสะดวกนะครับ ใส่กระเป๋าเป้ สามารถทำงานนอกบ้านได้เลยสบายมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ เจ้าตัวนี้เลย M-Audio Oxygen Pro Mini นะครับ จะเห็นว่าขนาดเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับตัวผมไม่ใหญ่เลยใช่ไหมใส่กระเป๋านะครับไม่หนักด้วย น้ำหนักไม่ถึงกิโลนะครับ ประมาณ 400 หรือ 500 กรัมได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเบาทีเดียว สามารถที่จะพกไปนอกบ้านแล้วก็ทำงานได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม เริ่มจากข้างหลังครับ มีช่อง MIDI out เป็น Mini Jack นะครับ เราสามารถเสียบเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นได้ ถัดมาเป็นช่อง Sustain สำหรับเสียบ Foot Switch ครับ และช่อง USB เพื่อเสียบเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ครับ ส่วนด้านบนก็มี Pitch Control Mod Wheel บวกลบ Octave มีปุ่มเพื่อเข้าโหมดต่างๆนะครับ มี Slide Fader มาให้ 4 อัน มีปุ่ม Stop Play Record มาให้นะครับ มี Drum Pad แล้วก็มีปุ่มหมุนเพื่อ control ต่างๆ อีก 4 อันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว M-Audio Oxygen Pro Mini เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยเขาสามารถที่จะเล่นกับ DAW ได้หลายเจ้าเลยนะครับ วิธีเลือกนะครับให้ เลือกเอาตรงปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กด ในที่นี้ผมเลือกเอาไว้แล้วนะเพื่อจะอัดคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตตรงนี้ไม่กดให้ดูนะ แต่เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันถัดมา ก็จะเป็นเล่น Arpeggio ครับทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้เขาเล่นเป็น Arpeggio นะครับ เรากดปุ่มนี้เลยครับ ให้มีไฟขึ้นนะครับ เรากดคอร์ดได้เลย ถ้าผมปล่อยมือเนี่ย เสียงจะหยุดทันทีนะครับ ถ้าไม่อยากให้เสียงหยุดอยากจะมีเวลามาลองกดดูปุ่มอื่นนะ ให้กดปุ่มนี้นะ ปุ่ม Latch นะครับที่อยู่ข้างๆกัน เขาจะยืดเสียงให้ยาวออกไปเราปล่อยมือได้นะครับ สังเกตผมไม่ได้จับเนาะ เสียงยังเล่นอยู่ ก็จะเห็นว่าเสียงหยุดไปนะหลังจากที่เรากดปิดปุ่มนี้นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะเลือกให้เล่น Arpeggio เป็นแบบอื่นๆได้นะครับ สามารถที่จะเข้ามากดปุ่ม Shift แล้วก็กด Arpeggio อีกครั้งหนึ่งเป็นการ Edit นะครับ จากนั้นก็มาเลือกที่ Envelope เลือกเป็น Arpeggio ขึ้น หรือลงก็ได้นะครับ ให้เล่นเป็นสวิงหรือเล่นโน้ตสั้นๆก็ได้นะเดี๋ยวผมลองแบบสวิงให้ดูนะครับ ปรับเป็นสวิงสัก 75% ฟังก์ชันถัดมานะครับก็คือฟังก์ชันการเล่นคอร์ดนั่นเองนะครับ สามารถทำได้โดยการกดปุ่มถัดมาตรงนี้เป็นปุ่มคอร์ดนะครับ ให้มีไฟขึ้น ทีนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เล่นคอร์ดเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะครับ เช่นตัวที่ 1 3 5 ของบันไดเสียงก็จะได้คอร์ด major เราเลือกได้นะว่าจะให้เล่นคอร์ด major คอร์ด minor นะครับ วิธีการก็คือให้กด Shift แล้วก็มากดที่คอร์ด จากนั้นหมุนที่ Envelope ครับ Root ก็คือเลือกคีย์นะ ในที่นี้ผมเลือกเป็นคีย์ C นะครับ จากนั้นก็ดูว่าจะเลือก Major หรือ Minor Chord อันนี้เลือกเป็น Major ไว้นะครับ จากนั้นก็เลือกได้ว่าจะให้เป็นคอร์ดแบบไหน เอาพื้นฐานที่สุดก็เช่น 135 นะครับ กด 1 ทีเป็นการเลือกนะครับ กด back กลับมา เลือกเป็นตัวคอร์ด voicing อื่นๆได้ด้วยนะ กด Shift นะครับ กดคอร์ดอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็หมุน เลือกโหมดตรง voicing นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ลอง voice อื่นบ้างสมมุติเราเลือกเป็น 1 5 แล้วก็ 9 บ้างนะลองฟังเสียงนะครับ จะได้เป็นยังไง หรือลองเอาให้แปลกกว่านี้นะ ลองเลือกเป็น 1 5 นะครับ แล้วก็ทบ 1 แล้วก็ขึ้นไปตัว 2 หรือตัว 9 นั่นเอง โหมดถัดมานะครับก็คือโหมดการเล่นสเกลหรือบันไดเสียงนะครับ เราเลือกได้หมดเลยจะเป็น chromatic ก็ได้ major ก็ได้ minor ก็ได้ หรือว่าพวกโหมดต่างๆ เช่น Dorian Phrygian Mixolydian อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะเป็นยังไง ให้เลือกที่สเกลนะครับ จากนั้นให้เลือก อยากจะเล่นสเกลอะไรก็กด Shift กดสเกล หมุนตัว envelope ครับ ทีนี้มาทางขวาสุดเนี่ยมันอันที่ 3 จะเลือก กด 1 ครั้งมันก็จะเลือกว่าเป็นสเกลอะไรนะครับ มี chromatic major แล้วก็โหมดต่างๆให้เลือกหมุนตรงนี้เอานะครับ จะลองแบบ major ให้ดูก่อนนะ ที่บอกว่าโกงเนี่ยมันโกงเพราะอย่างนี้ครับ ก็คือด้วยความที่คีย์เขาเล็กนะเราอาจจะกดผิดก็ได้ใช่ไหมทีนี้สมมติผมจะลองเล่นตัวโดเรมี แล้วผมเกิดเล่นผิด ผมไปกดโดนตัวเลแฟลตหรือโด sharp นะครับ จะเห็นว่าเสียงเรก็ยังเป็นเรที่ถูกต้องตามบันไดเสียง C major อยู่เนาะ แต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีวิธีการดีลกับไอ้โหมดสเกลนี้ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ M-Audio เนี่ยต้องเรียกว่าโหมดโกง คือมันไม่ตัดเสียงออก มันเปลี่ยนเป็นเสียงที่ถูกต้องตามบันไดเสียง ซึ่งผมว่าดีนะ คือด้วยความที่คีย์มันเล็กอะครับ เราอาจจะกดผิดก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราใช้โหมดนี้อยู่เนี่ย เราก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะเล่นโน้ตแล้วมันไปโดนตัวอื่นที่มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าไปกดโดนเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงที่ถูกต้องตามบันไดเสียงให้อยู่ดี แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นบางยี่ห้อเนี่ยเขาเลือกที่จะ mute เสียงนั้นไปเลย ก็จะได้ยินเสียงไม่ครบนะครับ โน้ตมันก็จะหายไป อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วก็อาจจะแล้วแต่คนถนัดด้วยนะ สำหรับตัว drum pad นะครับของตัว Oxygen Pro Mini เนี่ย เราก็สามารถที่จะถ้าเกิดเราจะเล่นในตัว DAW อย่างเช่น Logic เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกเป็น track กลองขึ้นมานะครับ แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองกดให้ดู มันมี dynamic ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ เรากดแรงมันก็เสียง Dynamic Value ที่ออกมาเนี่ยก็ได้สมมติเรา0ถึง127เนี่ย เราก็ สามารถที่จะ control ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า M-Audio Oxygen Pro Mini นะครับเป็นยังไงบ้างก็ถ้าเกิดสมมุติว่าชอบนะครับ ก็สามารถจะสั่งซื้อได้นะครับ ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายเลยเดี๋ยวผมขึ้นข้างล่างไว้ให้ดูนะครับ ในรายละเอียดของคลิปข้างใต้นี้เลย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกัน บ๊ายบายครับ